วันนี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่สวนค่ะ นี่หลังจากไปเที่ยวมาหลายวันแล้วก็ทำภารกิจต่างๆมากมาย คุณครูมีกิจกรรมที่จะนำเสนอค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกิจกรรมที่คุณครูทำไว้น่าจะ2 อาทิตย์เศษแล้วนะคะ ที่คุณครูร้างราไป ซึ่งกิจกรรมนี้จริงๆ คุณครูสวัสดิ์ พาทำไปเรื่อย ท่านนำเสนอแล้วก็ แนะนำวิธีการทำ จุลินทรีย์ จาวปลวกนั้นนะคะ ไว้ ท่านบอกว่าน่าจะประมาณ 7 วันก็ใช้ได้ แต่ของครู เพิ่มเติมเสริมให้นะคะ เป็น 2 สัปดาห์เศษค่ะ ก็ลองไปดูกันนะคะ ตามไปชมเลยนะคะ ว่าผลงานนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปเลยค่ะ ไปดูกัน เก็บเอาไว้อย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ 2 สัปดาห์เศษแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดชมกันเลยนะคะ ว่าผลของจุลินทรีย์จาวปลวกที่คุณครูทำนั้นจะได้ผลอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ผลงานของจุลินทรีย์จาวปลวกเกิดขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะต้องจัดการนำจุลินทรีย์จาวปลวกที่คุณครู ทำไว้นั่นน่ะเอามาใช้งานนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะเอามาผสมกับน้ำเปล่าที่คุณครูเตรียมไว้ประมาณ 15 ลิตรนะคะ กับน้ำจาวปลวกประมาณ ครึ่งลิตรค่ะ ตอนนี้ก็ผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะนำไปใส่ในบัวรดน้ำ ค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ได้น้ำที่เราผสมตามสัดส่วนที่คุณครูคิดว่าน่าจะพอดีนะคะ เราก็จัดการเลยค่ะ พร้อมรดค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ว่า น้ำจุลินทรีย์จาวปลวกที่คุณครูผสมนั้น เอาไปรดอย่างต้นไม้ที่คุณครู เตรียมไว้นี่ค่ะ ต้นมะลิของคุณครูที่คุณครูปลูกเอาไว้ประมาณ 20 กว่าต้นนะคะ เขาก็เจริญเติบโต ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูก็จะเอาน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกมา ทดลองรดดูค่ะ ว่าผลของจุลินทรีย์จาวปลวกนั้นจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาทดลองแล้วก็มารอชมกันนะคะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ทดลองใช้น้ำจุลินทรีย์จาวปลวกรดต้นมะลิของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยชมกันนะคะว่า ผลงานของจุลินทรีย์จาวปลวกที่รดต้นมะลินั้น จะมีผลอย่างไรนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ